เรามาดูกันครับเมื่อธุรกิจน้ำมันยักษ์ใหญ่แปลงกายมาเป็นผู้บริหารห้างจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้พามาดูที่ปตท.วิภาวดีครับ ที่นี่เป็น flagship store ของปตท.นะครับ ซึ่งเป็น store ใหม่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานมานี้ เป็นเหมือนห้างย่อยๆเลยครับ มี ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ข้างหลังเนี่ยโอ้โห ยาวอลังการมาก เดี๋ยวพาไปดูว่า ข้างหลังเป็นยังไงบ้าง สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยของที่นี่นะครับ คือ วิธีคิดมุมมองแบบใหม่ ไม่ใช่มุมมองของปั๊มน้ำมันอีกต่อไปครับ การดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยเป็น customer centric มากๆครับ มุมมองของการทำห้างชัดๆเลยในการดีไซน์ เรามาดูกันในการจัดแบบของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ 7-Eleven แล้วก็ชั้น 2 นั่นคือ BYD นะครับ รถไฟฟ้าเจ้าดังมาอยู่ที่นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ 7-Eleven นะครับ หน้าปั๊มปตท. PTT Station สาขาถนนวิภาวดี ซึ่งเป็น Flagship Store ของที่ปตท.จัดเราพาไปดูกันครับว่าร้านนี้เป็นยังไง ร้านที่นี่ 18851 นะครับ โอ้ บรรยากาศร้านนี้ความแตกต่างจากที่อื่นนะครับ เข้ามาชัดเจนเลย สิ่งแรกที่เห็นชัดเจนเลยคือเคาน์เตอร์แคชเชียร์อยู่ตรงกลาง ซึ่งผิดจาก 7-Eleven ในทุกที่นะครับที่ จะมีแคชเชียร์อยู่ทางขวามือทุกครั้งเลย แล้วก็ติดกำแพง แต่ที่นี่ครับเป็น store location อีกแบบหนึ่งที่ ให้แคชเชียร์อยู่ตรงกลาง แล้วเดี๋ยวรอบๆไปไหนเราไปดูกัน นะ ความแปลกใหม่ของที่นี่คือ เราจะสังเกตครับที่นี่มี การวาง layout ที่ไม่เหมือนปกติทั่วไป แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปเพื่อลองดูครับว่าอะไรที่ขาดหายไป ที่ 7-Eleven ในปั๊มปตท.ทุกที่นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่เห็นเลยคือร้านกาแฟสด เพราะเป็นข้อตกลงเป็นดีลที่ระหว่างปตท.กับทาง 7-Eleven เนี่ยได้ทำไว้ฉะนั้นในร้าน 7-Eleven จะมีขายเฉพาะกาแฟ แบบชงนะครับ เราเรียกว่ากาแฟตู้เจ็ตสเปรย์ ซึ่งกาแฟตู้เจ็ตสเปรย์เนี่ยจะเป็นกาแฟที่เป็นการชงเอาไว้อยู่ในตู้โหลเย็นแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ สาเหตุหนึ่งที่ ไม่มีร้านออคาเฟ่อยู่ใน 7-Eleven ที่อยู่ในปั๊มปตทเพราะว่าเป็นข้อตกลงเขาจะเปิดพื้นโอกาสขายเนี่ยให้กับร้าน Amazon ซึ่งอยู่ในเซเว่นอยู่ในปตทนี่เองนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าร้าน Amazon ที่นี่เขายิ่งใหญ่แค่ไหนนี่คือปตทสาขาถนนวิภาวดีครับนอกจากที่ปั๊มแห่งนี้นะครับมี7-Eleven แล้วเนี่ยยังมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับเราไปดูด้านในกันครับว่าในห้าง เราเรียกว่าห้างเลยนะครับปตทนี่คือปตท PTT Station นะครับแต่มันเรียกว่าห้างได้ไหมนะครับ ก็จะมีร้านต่างๆอันนี้นะครับคามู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 ก็เป็น ชา แนวชาไต้หวันนะครับชาไข่มุกที่ เข้าใจว่าปตทเนี่ยซื้อแฟรนไชส์ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วเป็นหนึ่งใน list แฟรนไชส์ของปตทซึ่งมาที่นี่ ใครอยากดูว่าปตทมีแฟรนไชส์อะไรบ้างนะครับลองมาดูที่นี่ดูมีครบทุกอย่างจริงเดี๋ยวพาไปดูครับ ด้านขวามือตรงนี้ครับด้านขวามือตรงนี้คือ BYD นะครับเป็นโชว์รูม BYD มีอยู่2ชั้นใครที่ขึ้นไปชั้น2แล้วก็ได้เห็นโชว์รูมรถนะครับแต่ชั้นล่างเนี่ยเป็นทางเข้าเนาะโชว์รูมอยู่ชั้น2ก็เป็นรถไฟฟ้าที่ทำให้ตลาดไฟฟ้าบ้านเรา บูมขึ้นมาแล้วก็ทำให้หลายๆคนติดดอยไป <laughs> มาตรงโซนนี้ครับนี่ร้านนี้ผมชอบนะครับคือร้านพัดพัดนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งเป็นหนึ่งในร้านที่ ตั้งไว้ใครอยากจะมาซื้อของที่จากมูลนิธิศิลปาชีพนะครับหรืองานของมูลนิธิพัดพัดนะครับก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้นะครับอยู่ในปตทเหมือนกันอ้าวมาดู พื้นที่ต่อไปกันครับ อีกหนึ่งแบรนด์ที่ปตทซื้อมานะครับแล้วก็มาบริหารที่นี่คือร้าน ไม่ใช่ร้านนี้ครับร้านนี้ <laughs> นี่คือ เท็กซัส นะฮะ ไก่เท็กซัสนะฮะเท็กซัสเนี่ยเป็นหนึ่งใน ธุรกิจที่ปตทเนี่ยซื้อขึ้นมาเป็นแฟรนไชส์ตัวแรกๆเลยซื้อ master franchise จากต่างประเทศเข้ามาแล้วกะจะเปิดให้เป็น ให้คนอื่นมาซื้อแฟรนไชส์ได้นะครับพัดพัดก็เป็นร้านขายไก่นะฮะ คู่แข่งตัวหลักของ KFC นะครับจะบอกว่าเด็กๆยุคใหม่นะครับเด็กๆยุคใหม่ หลังๆเนี่ยกลับชอบ ตัวเท็กซัสมากกว่า KFC นะครับไม่รู้ด้วยเพราะอะไรเพราะว่าอาจจะเพราะว่าปรับรสชาติให้เหมาะกับคนไทยจริงๆนะครับแล้วก็รสชาติ ไม่แรงมากเด็กๆชอบกินนะครับเป็นไก่สไตล์เม็กซิกันนะครับ ไม่เม็กซิกันเลยเป็นเท็กซัสใช่ไหมป๊าเท็กซัสคือ อเมริกาแท้ๆเลยเนาะ อ่ะต่อมาครับ Dairy Queen นะฮะก็เป็น อีกหนึ่งจุดอันนี้แค่โซนแรกนะครับโซนด้านหน้านี่คือ1ใน4นะครับเรามาเป็นแค่1ใน4ของทั้งหมดเลยเราไปดูข้างในกันว่านอกจากที่มีร้าน ของกินเล่นนะครับนี่โซนแรกอยู่ด้านหน้าแล้วข้างในมีอะไรอีกนะครับ จะสังเกตพื้นที่ของปตทครับ เขาคิดปั๊มน้ำมันไม่เหมือนกับบริษัทน้ำมันคือเป็นปั๊มน้ำมันที่ลงต้นไม้เยอะมากๆนะฮะเห็นแล้วแบบอิจฉานะฮะอิจฉาเลยเพราะว่าปั๊มน้ำมันยี่ห้ออื่นนะครับไม่ขอเอ่ยนามว่ายี่ห้ออะไรนะฮะมามีแต่ตึกไม่มีมีแต่ปูนนะครับไม่มีต้นไม้แต่ปตทเนี่ยเน้นต้นไม้เยอะมากนะฮะ พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เนี่ยเป็นกรีน แล้วเรามาดูครับจุดนี้ นี่ วันก่อนได้มาคุยกับน้องพนักงานที่นี่และเป็น contact ตอนนี้นะครับใครเห็นปตทที่ไหนก็จะเห็น ร้านนี้ครับร้านนี้คือร้าน Never Say Cut นะครับเป็นร้านตัดผม ที่มาตั้งง่ายๆเลยครับยกตู้คอนเทนเนอร์มา1ตู้แล้วก็เป็นที่ตัดผม นะฮะ ก็จะโตไปด้วยกันได้ข่าวว่าเตรียม filing เข้าตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยนะครับร้านตัดผมร้านนี้ Never Say Cut นะครับ เรามาดูกันต่อไปครับ ตรงนี้ครับเป็น ร้าน Amazon นะครับเป็นร้าน Amazon ที่ ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเดี๋ยวไปดูว่าใหญ่และแปลกที่สุดแห่งหนึ่งเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นอกจากที่ปั๊มแห่งนี้นะครับมี 7-Eleven แล้วเนี่ยยังมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับเราไปดูด้านในกันครับว่าในห้าง เราเรียกว่าห้างเลยนะครับปตท.นี่คือปตท. PTT Station นะครับแต่มันเรียกว่าห้างได้ไหมนะครับ ก็จะมีร้านต่างๆอันนี้นะครับคามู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 ก็เป็น ชา แนวชาไต้หวันนะครับชาไข่มุกที่ เข้าใจว่าปตทเนี่ยซื้อแฟรนไชส์ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วเป็นหนึ่งใน list แฟรนไชส์ของปตทซึ่งมาที่นี่ ใครอยากดูว่าปตทมีแฟรนไชส์อะไรบ้างนะครับลองมาดูที่นี่ดูมีครบทุกอย่างจริงเดี๋ยวพาไปดูครับ ด้านขวามือตรงนี้ครับด้านขวามือตรงนี้คือ BYD นะครับเป็นโชว์รูม BYD มีอยู่2ชั้นใครที่ขึ้นไปชั้น2แล้วก็ได้เห็นโชว์รูมรถนะครับแต่ชั้นล่างเนี่ยเป็นทางเข้าเนาะโชว์รูมอยู่ชั้น2ก็เป็นรถไฟฟ้าที่ทำให้ตลาดไฟฟ้าบ้านเรา บูมขึ้นมาแล้วก็ทำให้หลายๆคนติดดอยไป <laughs> มาตรงโซนนี้ครับนี่ร้านนี้ผมชอบนะครับคือร้านพัดพัดนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งเป็นหนึ่งใน ร้านที่ ตั้งไว้ใครอยากจะมาซื้อของที่จากมูลนิธิศิลปาชีพนะครับหรืองานของมูลนิธิพัดพัดนะครับก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้นะครับอยู่ในปตท.เหมือนกันอ้าวมาดู พื้นที่ต่อไปกันครับ อีกหนึ่งแบรนด์ที่ปตท.ซื้อมานะครับแล้วก็มาบริหารที่นี่คือร้าน ไม่ใช่ร้านนี้ครับร้านนี้ <laughs> นี่คือ เท็กซัส นะฮะ ไก่เท็กซัสนะฮะเท็กซัสเนี่ยเป็นหนึ่งใน ธุรกิจที่ปตทเนี่ยซื้อขึ้นมาเป็นแฟรนไชส์ตัวแรกๆเลยซื้อ master franchise จากต่างประเทศเข้ามาแล้วกะจะเปิดให้เป็น ให้คนอื่นมาซื้อแฟรนไชส์ได้นะครับพัดพัดก็เป็นร้านขายไก่นะฮะ คู่แข่งตัวหลักของ KFC นะครับ จะบอกว่าเด็กๆยุคใหม่นะครับ เด็กๆยุคใหม่ หลังๆเนี่ยกลับชอบ ตัวเท็กซัสมากกว่า KFC นะครับ ไม่รู้ด้วยเพราะอะไร เพราะว่าอาจจะเพราะว่าปรับรสชาติให้เหมาะกับคนไทยจริง ๆนะครับ แล้วก็รสชาติ ไม่แรงมากเด็กๆชอบกินนะครับเป็นไก่สไตล์เม็กซิกันนะครับ ไม่เม็กซิกันเลยเป็นเท็กซัสใช่ไหมป๊าเท็กซัสคือ อเมริกาแท้ๆเลยเนาะ อ่ะต่อมาครับ Dairy Queen นะก็เป็น อีกหนึ่งจุด อันนี้แค่โซนแรกนะครับ โซนด้านหน้านี่คือ1ใน 4นะครับ เรามาเป็นแค่1ใน 4ของทั้งหมดเลย เราไปดูข้างในกันว่านอกจากที่มีร้าน ของกินของกินเล่นนะครับ นี่โซนแรกอยู่ด้านหน้า แล้วข้างในมีอะไรอีกนะครับ จะสังเกตพื้นที่ของปตทครับ เขาคิดปั๊มน้ำมันไม่เหมือนกับบริษัทน้ำมัน คือเป็นปั๊มน้ำมันที่ลงต้นไม้เยอะมากๆนะฮะเห็นแล้วแบบอิจฉานะฮะอิจฉาเลยเพราะว่าปั๊มน้ำมันยี่ห้ออื่นนะครับ ไม่ขอเอ่ยนามว่ายี่ห้ออะไรนะฮะมามีแต่ตึกไม่มีมีแต่ปูนนะครับ ไม่มีต้นไม้แต่ปตทเนี่ยเน้นต้นไม้เยอะมากนะฮะ พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เนี่ยเป็นกรีน แล้วเรามาดูครับจุดนี้ นี่ วันก่อนได้มาคุยกับน้องพนักงานที่นี่และเป็น contact ตอนนี้นะครับ ใครเห็นปตทที่ไหนก็จะเห็น ร้านนี้ครับ ร้านนี้คือร้าน Never Say Cut นะครับ เป็นร้านตัดผม ที่มาตั้งง่ายๆเลยครับ ยกตู้คอนเทนเนอร์มาหนึ่งตู้ แล้วก็เป็นที่ตัดผม นะฮะ ก็จะโตไปด้วยกัน ได้ข่าวว่าเตรียม filing เข้าตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยนะครับ ร้านตัดผมร้านนี้ Never Say Cut นะครับ เรามาดูกันต่อไปครับ ตรงนี้ครับเป็น ร้าน Amazon นะครับ เป็นร้าน Amazon ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง เดี๋ยวไปดูว่าใหญ่และแปลกที่สุดแห่งหนึ่งเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูกัน cafe Amazon ที่นี่เป็น concept store นะครับ ที่จะทำให้มีการนำแก้วเนี่ยมาคืนที่นี่ได้นะครับ เป็นการสะสมคะแนน แล้วก็มีกาแฟ Amazon ที่พยายามจะอัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ เราไปดูข้างในกัน เข้ามาพนักงานจะเรียกว่าที่นี่เป็น Amazon Concept Store นะครับ ที่บอกว่าเป็น Concept Store เพราะอะไร ที่นี่มี Concept Bar นะฮะนี่เป็นกาแฟ Amazon แบบพรีเมียม กาแฟ Amazon พรีเมียมคืออะไร คือกาแฟที่ แพงกว่าเดิมนั่นเองฮะล้อเล่น เป็นกาแฟที่คั่วสดนะครับ มีคั่วสดสามารถเลือกได้อยากกินคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับ มีการ บดกาแฟแบบสดๆนะฮะ มีเครื่องชงกาแฟ โอ้โห ตัวนี้ได้ข่าวว่าตัวนี้เนี่ย300,000กว่านะครับ เป็นเครื่องอัตโนมัติ อันนี้คือ Concept Store นะครับ ที่
คิวหมายเลข
Amazon ตั้งขึ้นมาที่นี่
25 เชิญรับสินค้าได้แล้วครับ คาเฟ่
พาไปดูที่ชั้น 2 ของ Amazon เป็น ร้านกาแฟที่มีลิฟต์ นี่ครับ ร้าน cafe Amazon ที่
คิวหมายเลข 53 เชิญรับสินค้าได้แล้วครับคาเฟ่อเมซอนสวัสดีครับ
มีชั้น 2
ไปโน่นเนี่ยนะเกือบจะสุดอะแต่มันไม่ขายน้ำมันนะมันคือมันมีแต่ไฟฟ้า
ที่นี่เขาเรียกว่า Amazon Workspace เนี่ยเป็นพื้นที่ทำงานใครสนใจเนี่ยขึ้นมาชั้น 2 นี่บรรยากาศดีครับ สั่งกาแฟมี Wi-Fi ฟรี วันนี้พาคุณ สมชายนะฮะมาดู
สุดยอด
สถานที่
เพิ่งเคยเห็นอเมซอนที่ สะดวกสบายทันสมัยสวยงามอย่างนี้
ลำดับที่ 55 มารับออเดอร์ของคุณได้แล้วครับ โอกาสหน้าเชิญที่ร้าน cafe amazon อีกนะครับ
เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เป็น หนึ่งใน Eco นะ ของปตท.นะฮะนี่ครับ
อืม
นี่ คืนชีพคืนครับนะครับ วิธีคืนครับก็บอกว่าก็สแกน QR code แล้วก็สะสมคะแนนในไลน์ กินกาแฟ แล้วยังได้ คืนครับนี่ได้รางวัลด้วยนะครับคืนแก้วเข้ามานะครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยนี่ใส่แก้ว1แก้วเท่ากับ1 คะแนนนะครับ
อืม อืม
ฝายกดื่ม ฝาโดม เซตไว้อย่างดี นะครับใครคืนก็สะสมคะแนนด้วย หนึ่งใน CRM ที่ดีมากครับ จาก cafe amazon นะครับเรามาดูว่าปตท.ที่นี่มีอะไรบ้างเรามาดูครับ เมื่อกี้ข้างหน้าคือเท็กซัสนะครับ Texas Chicken ตรงนี้คือ ร้าน Taco Bell นะ อันนี้เป็นสไตล์เม็กซิกันละนะครับ Taco Bell ก็ขายเป็น แป้งนะครับเป็นมีสลัดอยู่ข้างในตอนนี้เน้นขายแบบนี้นะครับเน้นขายตัวทาโก้นะ เป็นแนวสเปนนะครับตรงนี้มีร้าน นิตยาไก่ย่าง นะฮะ ของคาวนะของเผ็ดเสร็จก็ตรงนี้ฮะของหวานนะครับ ร้านนี้ก็ Bake a Wish นะครับ Bake a Wish นี่ ถ้าใครไม่รู้นะ Bake a Wish ตอนนี้เนี่ยอยู่ในเครือของ NSL ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ Bake a Wish เนี่ยเป็นร้านขายเบเกอรี่เล็กๆทำจากห้องแถวเล็กๆนะครับขยายมาสู่ห้างแล้วตอนนี้ครับโดน NSL มา take over NSL คืออะไร NSL คือบริษัทที่ขายแซนด์วิชให้กับ 7-Eleven นะครับแล้วก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยนะครับก็ซื้อเบเกอรี่จาก Bake a Wish แล้วก็ ทำเป็นเบเกอรี่ขายเข้าไปใน 7-Eleven อีกทีหนึ่งนะครับเป็นการขยายธุรกิจที่ซื้อคนที่เก่งเฉพาะด้านเข้ามาเสริมแล้วก็มีตัวเองมี channel ในการเครือข่ายอยู่ในร้านเซเว่นอยู่แล้วก็เติบโตได้นะครับ ก็มีอันนี้คือร้านยาอินเตอร์ฟาร์มา นะครับก็เป็นหนึ่งใน chain ร้านยา แล้วก็มีแบ็คแคนยอนนะฮะมีแบ็คแคนยอนมีร้านอาหาร เกาหลี ร้าน S&P แล้วก็ ร้านที่ขายเนื้อย่างนะฮะโอ้โหที่นี่มีร้านอาหารเยอะจริงๆนะครับ ฝั่งนู้นมีอีก2ชั้นนะซึ่งถ้าเราเดินหมดวันนี้เนี่ยก็เหนื่อยเลยทีเดียวนะวันนี้นี่โชคดีมากเลยครับวันนี้มีคุณพ่อมาถ่ายวิดีโอให้สบายมากฮะ ใครที่คิดว่าปตท.ขายแต่ของถูกนะไม่จริงแล้วเพราะว่าร้านที่นี่เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นพรีเมียมนะครับเหมือนจะอยู่ในห้างเลยนะฮะ ร้านบุฟเฟ่เกาหลีบาร์บีคิวนะครับก็เป็นร้านหนึ่ง มาขายบุฟเฟ่ในปตท.ลองคิดดูสิฮะว่าเป็นอย่างไรแต่ตอนเย็นนี่เต็มหมดเลยนะครับ มาดูตรงนี้ฮะ ฝั่งด้านบนเป็นคลินิกนะครับเป็นคลินิกก็เตรียมจะมีโรงเรียนเป็น wellness center เป็นคลินิกทำฟัน ทำหน้า ยังมีที่ว่างอยู่ประมาณสัก 2-3 ห้องนะครับเผื่อใครสนใจนะฮะไม่ได้ค่าคอมอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ตรงนี้มีบุนโตกินะเป็นร้านขายข้าวมันไก่จากสิงคโปร์ นะครับ มี J&T เมื่อกี้เราผ่านมา ร้านข้าวหน้านะครับ เป็นร้านแฟรนไชส์ของไทยสร้างขึ้นมาซึ่งเป็นข้าวหน้า มันเหมือนกับเราอยากกินข้าวของญี่ปุ่นเนาะข้าวหน้าต่างๆแต่นี่คือข้าวราดแกงนี่แหละ <laughs> นะครับข้าวหน้าแต่ก็เปลี่ยนไปหลายๆอย่างทำให้สะดวกมากขึ้น แล้วก็มีร้านอาหารมากมายครับตรงนี้เป็น2ชั้นมีลิฟต์เหมือนกัน เพิ่งสังเกตครับว่าที่ปตท.เนี่ย เขามีห้องน้ำอยู่ด้านในสุด นะครับเป็นห้องน้ำที่ตั้งเอาไว้ให้คนเข้ามาเพื่อดึง traffic ให้คนเข้ามาข้างหลังนะครับเป็น จุดห้องน้ำที่เด่นชัดสุดแต่เอาจริงนะ ทุกตึกด้านหลังมีห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำ4ด้านเลยที่นี่นะครับ ให้ แล้วก็หนึ่งในโปรเจกต์ CSR ของปตทนะครับไทยเด็ด นะเป็นร้านขาย สินค้าของฝากของไทย นะฮะ ก็ มีร้านเจียงลูกชิ้นปลามีร้าน ปาคามาล่าขายกาแฟนะครับแล้วบอกว่าอยู่ปตทที่เนี่ยไม่ต้องขายของถูกก็ขายได้เพราะว่ากาแฟที่นี่ขายแพงกว่าอเมซอนเท่าตัวนะครับแต่ก็ยังขายได้ อ่ะพาทัวร์กันหมดแล้ว ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ช่องนี้ด้วยเจ้าจะชวนคุณพ่อมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับถอดองค์ความรู้จากคนที่มีประสบการณ์เยอะๆมาเล่าให้ฟังง่ายๆแบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังพี่เล่าให้น้องพ่อเล่าให้ลูกฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ครับตากล้องของเราวันนี้ ตากล้องกิติมศักดิ์ ตรงนี้ก็มีนะครับร้าน อันนี้เป็น PTT Fit Auto นะ หนึ่งในความน่าสนใจคือคนที่ขายน้ำมันเนี่ยเขาก็ควรจะเอาจุดของขายน้ำมันเครื่องเนี่ยมาไว้เด่นๆนะแต่ที่นี่มุมมองเขาเป็นแบบไหนครับป๊า
มันอาจจะเป็นอีกหน่วยหนึ่งของธุรกิจที่มันไม่ควรจะ มาอยู่ใกล้กับร้านอาหารนะ เพราะว่าที่สังเกตดูปตทที่นี่เนี่ยร้านอาหารเขาจะเยอะมาก ถ้าสมมุติว่า เรื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมันจะต้องมีความ อะไรล่ะมีความสกปรกอยู่นิดๆอ่ะนะครับ
อ๋อเขาเลยเอาแยกโซนออกมา
เขาก็เลยแยกส่วนออกไปซึ่งมันเป็นความคิดที่ดีนะเพราะว่า
อืม อืม
มันก็พวกทานอาหารก็จะได้รู้สึกสบายไงไม่ต้องไป ปนกับซ่อมรถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากความคิดเยี่ยมมาก
เป็นมุมมองนะครับเพราะว่าข้างหลังนี่คือร้านสลัดโอ้กะจู๋นี่เองนะครับ